มาถึงวันสุดท้ายของเรานะครับ วันสุดท้าย
โอเคสำหรับชาววันเสาร์นะครับ
ครับ
ชาววันเสาร์แอบอาจจะน้อยใจแต่คือมันเรียงกันแล้วมันจำง่าย แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะได้รู้แล้วว่าวันนี้วันนี้อะไรยังไงบ้าง
ครับ เอาใหม่ไหมล่ะ ครั้งหน้าเราเป็นวันเสาร์ก่อนไหมล่ะอ๋อนะ
อ่าได้อาจารย์ ฝากติดตามนะครับยังไงช่องทางแฟนเพจต่างๆครั้งหน้านะครับเราจะมีไลฟ์สดเราอาจจะเป็นเวลาที่เป็น prime prime time
เย็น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 นะฮะ
เป็นช่วงเย็นเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยแจ้งนะครับ
ถ้าชอบช่วงเย็นบอกมา
อ่า
อ่าทำทำทำโพลกันเลย
เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่ะเวลาที่เลิกงานสักสองทุ่มไหมอาจารย์ถือว่า
นะฮะ สองทุ่มก็ได้
อ่าสักสองสักสองทุ่มผมว่าเป็นเวลาที่ทุกคนคงคงจะถึงบ้านแล้ว
เออสักทุ่มหนึ่งก็ได้ทุ่มหนึ่งเอาถึงบ้านแล้วนะฮะทุ่มหนึ่งอย่างนี้
ก็ได้ ได้ครับก็คือแบบว่าเรามานั่งหน้าจอกันก็ถือว่าเราได้แชร์กันเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าครั้งครั้งหน้าถ้าเราจะมีไลฟ์สด
ครับ ครับ
ฝากคำถามหรืออะไรเงี้ยสามารถถามอยู่ในรายการได้
ได้เลย
เดี๋ยวเราก็จะให้ทางทีมงานแจ้งล่วงหน้า
ครับ
แล้วทางทางผมก็จะแจ้งทางแฟนทางแฟนเพจผมด้วย
อ่า
เราจะช่วยกระจายหลายๆหลายๆทางนะครับนะครับเพราะผมก็มีทั้งเพจ Doctor Thames Tarot Card ดูไพ่ Tarot by Doctor Thames นะครับผมซึ่งมีทั้งสองเพจแล้วก็ทางเพจอาจารย์ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ คุณนรุตนะครับ อาร์ตนะครับ คุณอาร์ตวันเสาร์นะครับ
วันเสาร์ค่ะมาเลยวันเสาร์
คุณสมรสก็วันเสาร์นะครับ
สุขภาพโชคลาภโอเคครับได้ครับคุณสมรส
ได้ไปแล้วสองเรื่องนะฮะครับมายังมีอีกเรื่องหนึ่ง
โอเคยังเหลืออีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวชาววันเสาร์ช่วยๆกันคิดนะตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวชาววันเสาร์เราจะมาดูกันว่าเดือนกรกฎาคมเราเป็นยังไงบ้างตั้งจิตครับ
ขอบคุณคุณแพรวาชาแนลด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ
โอเคตั้งจิตนะครับ สื่อมาที่มือผมนะ
อ่า วันนี้ดีจังเลยนะฮะ เรายังไม่มีการหลุดเลยนะครับ
โอ้โชคดีมากนะอาจารย์
สุดยอดเนาะ อ่า
สัปดาห์
อ่าอ่า
เทปก่อนแล้วนี้คือโอ้โห
นี่เทปสุดท้ายนะฮะ
สุดๆเลย
อย่าเรียกนะฮะ อย่าเรียกเดี๋ยวมานะฮะ
โอเคตั้งจิตนะครับ
หาคนเกิดวันเสาร์ตั้งจิตนะครับ
ชาววันเสาร์นะครับ
คุณนรุตนะครับ กับคุณสมรสนะครับ และคนเกิดวันเสาร์ทุกๆคนนะครับ อ๋อ เขาต้องการให้เริ่มหกโมงนะครับ กำลังสวย
โอ้โหหกโมงผมว่าบางคนเขายังไม่ถึงบ้านอาจารย์
อ่า ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับเราเราทำโพลไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวว่ากัน
ทำโพลไปเรื่อยๆ
ได้
นะครับ นะฮะ ได้แล้วนะครับ วันเสาร์นะครับ สำหรับพื้นดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ ด้วยศาสตร์ยิปซีนะครับใช้ไพ่ทาโร่
โอ้โห ชาววันเสาร์มาเลยอาจารย์นี่ไพ่นี่ไม่ได้ออกมานานแล้ว เนี่ยไม่ได้ออกมาไม่มาเลย
ไม่เห็นเลย วันนี้ไม่มาเลย
สำหรับชาววันเสาร์ special เลยนะครับ
ต้องตั้งใจเลยนะต้องตั้งใจเลยนะ
special มากตั้งใจดีๆนะ คุณเจอแน่เรื่องนี้นะครับต้องให้ระวัง
โอ้โห
จริงๆอาจารย์
จริงๆแปลว่า
มันต้องเจอแน่ๆเพราะไพ่เพราะไพ่มันย้ำย้ำ
มันต้อง อย่างนี้อย่างนี้เหมือนแรปเตอร์นะต้องใช้แน่ๆ
ย้ำเหลือเกิน โอเคอุ้ยอาจารย์ทันยุคเก้าศูนย์อาจารย์สุดยอด
นะ ผมพ่อผมเปิดได้ฟังพ่อผมเปิดได้ฟัง
โอ้โอ้โอ้โอเคครับอาจารย์ อาจารย์เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทัน
โอเคครับอาจารย์
พ่อผมเปิดได้ฟังพ่อผมเปิดได้ฟัง
มานะครับชาววันเสาร์ตั้งใจไปพร้อมๆกัน
ครับ
อ่ะไพ่ใบนี้ผมให้กล้องซูมเลย
นี่
ชัดๆอ่ะ
นี่ชัดโอ้ชัดมากนะครับอาจารย์
นี่ ชัดมากเลย
มันเป็นเรื่องน่ายินดีหรือไงครับอาจารย์ครับ
ไม่น่ายินดีนะครับชาววันเสาร์ช่วงเดือนกรกฎาคมทำใจเลย
ครับ ทำใจนะ
มีปัญหาเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าหรือมีเรื่องอึดอัดใจอย่างหนักหน่วงเลย
นี่คุณตูนตั้งใจดูมันตั้งแต่ตอนนาทีแรกของเราเลย
ตั้งใจเลยตั้งใจเลยนะครับ
คุณตูนครับคุณตูนมีปัญหารักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือยังครับ
ให้ระวังเรื่องความรัก
ครับ
นะครับความรักความหนักใจอึดอัดใจนะครับผมและที่สำคัญคือ
ครับ
ตำแหน่งของคนรักผมให้ดูก่อนเลย
อืม
ไพ่ใบนี้นะครับคิดไม่ตก
อ๋อ
เนี่ย ยิ่งแก้ก็ยิ่งแย่ระวังนะเรื่องความรักตอนนั้นเราต้องใจเย็นๆ
ฮะ ครับ
ผมขอย้ำเลยว่าชาววันเสาร์ช่วงเดือนกรกฎาคมคุณต้องใจเย็นๆมาก
เรื่องความรักนะ
คุณไหนมีเรื่องหลายเรื่องที่จะต้องคิด
ครับ
เนี่ยหลายเรื่องที่จะต้องคิดเลยนะครับคิดหลายๆอย่างไม่รู้จะเริ่มต้นอะไรยังไงดีจะซ้ายหรือจะขวาจะขวาดีนะครับ
ครับ
เรื่องการเงินนะช่วงกรกฎาอยากจะหาเงินเยอะๆนะอยากจะหาเงินเยอะมีโครงการอะไรใหม่เริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่
ฮะ ครับ
หรือเดินทางไปต่างประเทศหรืออะไรบางอย่างสำหรับชาววันเสาร์
ครับ
แต่ที่ผ่านมานะทุกอย่างชีวิตคุณก็ค่อนข้างจะโอนะแก้ปัญหาได้
ครับ
แต่ช่วงกรกฎาคมเนี่ยคุณต้องเจอสภาวะในลักษณะนี้มีหลายเรื่องที่คุณจะต้องคิดด้วยนะไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักชาววันเสาร์อาจจะเคยนะครับนี่ไงบ่มีแค่เกือบเกือบคุณตูนอะไรครับแสดงว่าอะไรเอ่ย
มันยังไม่ถึงไง
แสดงมันโนโนเขาถามว่าตั้งจิตเสามาและคุณตูนแสดงว่าคำว่ารักสามเศร้าคุณตูนเคยเกือบถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถูกต้องเลยแสดงว่าเกือบเกือบ
แต่ว่าเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมนี้โดนแล้วล่ะครับ
<laughs>
เพราะเดือนอื่นนะมันเกิดมันแค่เกือบครับ
แต่นี่คือโดนเต็มๆนะคุณตูนต้องค่อยๆแยกแยะละกันนะครับผมแต่ช่วงเดือนเนี้ยผมบอกเลยว่าชาววันเสาร์นะไพ่
อืม
The King of Swords หมายถึงว่าถ้าผู้ชายจับได้เหมือนกับที่ผมบอก
อืม
เหนื่อยอุปสรรคเยอะแต่ผู้หญิงจับได้ทำงานไปเหอะผู้ชายแค่ยกลังเดียวแต่ผู้หญิงของชาววันเสาร์เนี่ยอาจจะต้องยกสองลัง
ครับแต่ที่น่ากลัวที่สุดคือแฟนจับได้นะฮะ
นะครับอาจจะ <laughs> อันนี้จะน่ากลัวกว่านะครับ
ครับเพราะรักสามเศร้าแล้วแฟนจับได้นี่น่ากลัวมาก
และ Three of Cups คือหมายถึงว่าการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ
อ๋อ
แสดงว่าปัญหาที่คุณเจออุปสรรคที่คุณกำลังเครียด
ครับ
มันจะมีทางทางออกสำหรับชาววันเสาร์มันก็ไม่ได้แย่
แต่คุณตูนเขาเครียดเรื่องงานเขาไม่ได้เครียดเรื่องรักหรอกอืมแปลว่าเขาอาจจะได้เฉลิมฉลองเรื่องงานหรือเปล่าครับ
นะ ใช่ใช่นะครับช่วงนี้ชาววันเสาร์อาจจะมีเรื่องหนักใจคิดไม่ตกคิดตลอดเวลา
ครับ ครับ
เนี่ยชาวชาววันเสาร์เนี่ยคุณ X อะไรเนี่ยคุณ อี เอ็กซ์ คุณ X นะ
เอ็กโซเอ็กโซ
เอ็กโซ นะครับระวังเลยเนี่ยผมย้ำให้อีกรอบนึงเรื่องความรักถ้ามีคนรักนะให้ระวังเรื่องความรักรักซ้อนรักสามเศร้าถ้าเป็นโสดก็ให้ระวังไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของ
อ๋อ
ใช้คำนี้เลยนะครับ
ระวังไปเป็นมือที่สามนะ
อ่า
ระวังนะครับ
นะครับ และทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะสำหรับชาววันเสาร์ของสำหรับเดือนกรกฎานี้ทุกอย่างเป็นไปตามบัญชาสวรรค์
ทำดีได้ดี
ทำชั่วได้ชั่ว
อืม
รวมทั้งความรักคู่เวรคู่กรรมทุกข์ก็ต้องทน
ครับ
คู่สร้างคู่สมหลุดพ้นไปก็ยาก
ครับ
ใช้คำนี้เลยนะครับทีนี้เรามาเจาะเลย
ผมผมผมไม่เกรงใจใครเลยขอเจาะไอ้ดาบสามเล่มเนี่ยก่อน
ชาววันเสาร์ นี่เลยนะครับ
นะเจาะเรื่องนี้นะฮะ
รักสามเศร้ารักซ้อนนะครับนะครับดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า นะครับขอเจาะเลยเพราะว่าจริงๆนะอาจารย์ดรเทมฮะเล่มเดียวเนี่ยนะก็เจ็บ
อืม
สามเล่มก็คงเจ็บไม่มากเท่าไหร่แล้วล่ะ <laughs> นะ
มา
มาแหม
เนี่ยไงมีการอะไรมาเรื่องงานเรื่องเงินโอเคเมื่อกี้เราเรื่องความรัก
อ่าคุณ คุณตูนเรื่องงานเรื่องเงินนะฮะ
เรื่องความรักเรื่องงานเรื่องเงินแล้วกันอาจารย์สามอย่างเลยโอเค
อ่าครับอ่าเอาครับเอาครับเรื่องนี้สำคัญนะครับเรื่องนี้สำคัญผมจริงๆผมอยากถามเรื่องงานไงเพราะผมเห็นมันมี
อืม
มันมีการเฉลิมฉลองนะผมก็หวังว่างานมันจะสำเร็จ
อ่า อาจารย์แถมแถมให้หน่อยได้ไหมอ่าวันเสาร์จะมีโชคลาภไหม
ได้สิ
แฟนเพจทาง Facebook เขาฝากถามนะครับได้ครับเดี๋ยวถ้ายังไงเราจะถามให้
อ่า ถ้าเราไม่แถมให้เดี๋ยวคน Facebook เขาไม่ดูเรานะอืม
อ่า ทาง Facebook ยังไงก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับยังไงฝากติดตามเพจผมด้วยนะ
อ่า
ดรเทมส์ Tarot Card นะครับยังไงฝากไปติดตามด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าจะมีคลิปอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญอะไรยังไงด้วยนะครับผมเป็นแนวทาง
นะฮะ เราเกิดสังคมเราเกิดสังคมในในในรายการเราแล้วนะครับคุณนรเดชกับคุณตูนเป็นเพื่อนกันเรียบร้อยนะฮะเสี้ยเสี้ยหนีกันแล้วนะครับครับอ่า
<laughs> โอเคตั้งจิตนะครับสื่อมาที่มือผมนะเอาเรื่องแรกเลย
ครับคนวันเสาร์นะครับ
เรื่องความรักจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ครับ นะฮะตั้งจิตนะครับ
ยังไงก็ไม่พ้นกันครับผมบอกเลยสรุปรวมง่ายๆเลยไพ่อื่นเป็นเรื่องรองไพ่ใบนี้มันย้ำอีกรอบอาจารย์
<laughs> ไหนครับขอโอ้โห
The Judgment เป็นไปตามบัญชาสวรรค์
ทำดีได้ดีนะฮะ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วถ้าคุณคิดว่าจะมีรักซ้อนนะมันเป็นกรรมเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าคุณคิดจะเลิกมันก็ไม่ได้เลิกง่ายๆมันเหมือนว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน
ครับ ครับ
ใช้คำนี้เลยเรื่องความรักสำหรับชาววันเสาร์ในช่วงเดือนกรกฎานะช่วงนี้เหมือนจะต้องฝืนในความรู้สึกอะไรบางอย่าง
อื
นะครับเหมือนฝืนในความรู้สึกอะไรบางอย่างแต่ก็ต้องทำอ่ะเพื่อให้ทุกอย่างความรักดำเนินต่อไปได้ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะครับคนรักคนนี้นะสำหรับบางคู่นะครับจะเป็นผู้หญิงหรือเจ้าดวงชะตา
ม
เป็นคนที่บริหารจัดการเก่ง วางแผนทั้งงานในบ้านนอกบ้านได้ดีทุกอย่าง
แล้วจะเลิกไปได้ยังไงล่ะอย่างเงี้ยใช่ไหม
นี่ก็ยังวนเวียนกันอยู่อาจารย์
โอ้นะเลิกไม่ได้หรอก
ความรักมันย้ำสองรอบตั้งแต่เปิดไพ่รวมแล้วมาพูดถึงเรื่องตรงนี้นะครับ
ครับ
มีเกณฑ์ต้องหาเงินหรือให้เงินเขานะครับ ต้องช่วยเหลือกัน
ครับ
แบบไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่นะครับแต่ทุกอย่างก็จะเขาเรียกว่าอะไรจะลงเอยจะประสบความสำเร็จ
ครับ ราบรื่นด้วยดี
เนี่ยเห็นไหมดูไพ่
อืม
เดี๋ยวผมซูมใส่กล้องก่อน ชัดนิดนึงอ่า
อ่าราบรื่นด้วยดี
ราบรื่นด้วยดีนะครับผม
ครับ
นะ อันนี้คร่าวๆนะครับผม ทีนี้เราเรื่อง
ไม่เลวร้ายเท่าไหร่ไม่เลวร้ายเท่าไหร่
ถูกต้อง เมื่อกี้เรื่องความรักต่อไปเรื่อง
เรื่องการงานอ่าคนคนเกิดวันเสาร์ที่ต้องการหางานทำ
การงาน หรืองาน
อยากได้งานใหม่หรือจะเปลี่ยนงานหรือว่า
งานที่เราทำอยู่หรืออะไรยังไงบ้าง
จะเป็นอย่างไร
โอเคตั้งจิตนะครับ
นะครับ
สื่อมาที่มือผมนะ เรื่องการงานคนถ้าทำธุรกิจ ให้นึกถึง business ตัวเองที่เราทำนะครับ
ครับ การงานหมายถึงการเรียนด้วยนะครับครับ อ่าครั้งนี้เราจะเลือกเจ็ดใบนะครับนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับคนที่เกิดวันเสาร์ครับเรื่องการงานของคุณดรเทมจะไขแนวทางให้นะครับ
เอาอย่างนี้ เรื่องของการการงาน ช่วงนี้คุณหนักใจคิดไม่ตกเนี่ย
อ่า
ลังเลใจ โอ๊ยเอายังไงดี ต้องตัดสินใจต้องซ้ายต้องขวา คิดแล้วก็ยังก็ยิ่งกลุ้ม
ครับ
คิดแล้วก็ยิ่งกลุ้ม คิดแล้วก็ยัง
ยิ่งคิดยิ่งกุ้ม
ยิ่งเหนื่อย
ครับ
และที่สำคัญคือคุณทำอะไรหลาย ๆ อย่างเหลือเกิน
ครับ
นะทำอะไรหลาย ๆ อย่างเหลือเกิน ทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปพร้อมกันอาจจะหลาย ๆ หน้าที่ อาจจะ work from home คุณก็ต้องทำอยู่ที่บ้าน คุณก็ต้องทำนั่นทำงาน
ครับ
ดูแลเรื่องคนในบ้านอีกทุกอย่าง มีเกณฑ์ต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือโยกย้ายที่ที่เรียน
ที่เรียน
การโยกย้ายในความหมายอาจจะ work from home
ครับ
ก็ได้นะครับในการทำงานนะครับ การเปลี่ยนแปลง หรือจากที่เคย work from home อาจจะได้กลับไปทำงาน
อ๋อเพราะวัคซีนฉีดแล้วนี่อ่าอาจจะได้กลับไป
ถูกต้อง ชาววันเสาร์นะครับ อาจจะมีเกณฑ์ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง location หรือการทำงานอะไรบางอย่าง
ครับ
นะครับ คุณเป็นคนไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่สไตล์เซลล์อะ
อืม
ต้องไปตรงนั้นต้องไปตรงนี้ต้องคอยดิวนะครับแต่ทำเงินได้ไหมได้ยังได้
ครับ
แต่ให้ระวังฟังดีๆนะครับ
อืม
ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนไพ่ The Death ขึ้น ความหมายคือวันเสาร์เนี่ย ให้ระวังหนึ่งมีเกณฑ์ต้องพบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาล หรืออาจจะไปฉีดวัคซีนก็เป็นได้อาจารย์
อืม นี่เข้าเกณฑ์วัคซีนกรกฎาพอดี
ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไป
ครับ
สองอาจจะต้องพาใครไปโรงพยาบาล
ก็พากันไปฉีดวัคซีน
สาม หรืออาจจะต้องพาระวังอุบัติเหตุ และสี่
อ๋อ
ระวังจะต้องมีเกณฑ์ไปงานศพคนที่รู้จัก
ครับ
หนึ่งในสี่เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ
ขอให้ไปฉีดวัคซีนเถอะครับ
ให้ทำบุญลงศพคนไร้ญาติ สถาบันนิติเวช
ครับ อืม
หรือโรงพยาบาล เออหรือว่าวัดต่างๆ แล้วก็
ตอนนี้ที่ดีนะอาจารย์ตอนนี้ที่ดี
โรงพยาบาลสงฆ์
ก็คือตอนที่คุณไปฉีดวัคซีนอ่ะ
อ่ะ
คุณก็ทำบุญที่นั่นได้เลยนะครับ
ได้เลยนะครับเป็นการได้ช่วยต่อยอด
นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นมูลนิธิมานะครับ
อืม
หรือว่าสถาบันต่างๆเนี่ยที่มาเขาต้องการเงินทุนเอาไปดำเนินการต่อ
ครับ
ทำบุญที่นั่นได้ผลประโยชน์ดีจริงๆ
และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยอันนี้สำคัญมาก
ครับ บริจาคโลหิตก็ดีนะครับ
อ่ะ ถูกต้องนะครับช่วงนี้กำลังต้องการนะครับผม
ครับบริจาคพลาสมาก็ดี นะครับ ครับผม
เกี่ยวกับการรักษา อ่ะ ต่อไปเรื่องของ
ของเรื่องเรื่องการความรักไปแล้วการงานไปแล้วก็ต้องการเงินสิอ่า
ความรักการงานการเงิน การเงินช่วงนี้ชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผม
สื่อมาที่มือผมนะ
นะครับ การเงินของคนวันเสาร์นะครับ ตลอดเดือนกรกฎาคม ตอนนี้ดรเทมเลือกไพ่มาครบแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณสมพรครับนะฮะรายการถูกใจหรือไม่อย่างไร กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
โอ้ การเงินช่วงนี้ผมบอกเลย
เป็นยังไงครับอาจารย์
ชาววันเสาร์ช่วงกรกฎาคมคุณต้องสู้นะ เนี่ย
อ่า
สู้เหมือนโดนหักหลังเหมือนโดนแทงข้างหลังอะไรบางอย่าง
ครับ
แข่งขันการฟาดฟันสูงในการที่จะทำธุรกิจในการที่จะหาเงินนะครับคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ
ครับ
เหมือนฝืนความรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่เราก็ต้องก็ต้องทำต่ออาจารย์
ได้ครับเฮีย
ใช่ ก็คือยอมอ่ะเหมือนฝืนความรู้สึก
อ่า แต่คนที่กำลังเรียนเนี่ยก็ต้องแล้วแต่อาจารย์นะอ่าถึงจะฝืนก็ยังต้องทำ
ถูกต้อง แล้วที่สำคัญมีเกณฑ์จะได้เจอเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่า
อ๋อฮะ
หรืออะไรบางอย่างหรือคนรักเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะต้องเกี่ยวกับเรื่องเงินว่าต้องยังไงบ้าง
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเห็นไหมไพ่ต่างชาติขึ้น
ครับ
อาจจะดีลงานต่างชาติส่งออกหรือคนงานต่างชาติหรืออะไรบางอย่าง
อืม บางคนต้องทำงานตีพิมพ์ไงอ๋ออาจจะต้องดีลกับต่างชาติ
และ The Emperor นะ เจ้าของกิจการ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยต้องสู้นะ
ครับ
ชาววันเสาร์ช่วงนี้คุณหนักใจอะไรยังไงผมเป็นกำลังใจให้
ครับ
นะครับ ให้สู้และทำเต็มที่นะครับ
ครับผม
อ่ะเรื่องสุดท้ายที่เราแถม
โชคลาภ
โชคลาภสื่อมาที่มือผมดูซิว่าเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับ
ครับ นะ เงินไม่ได้ดั่งใจก็เอาโชคลาภมาช่วยแล้วกัน
โชคลาภดูซิเป็นยังไงบ้างสื่อมาที่มือผมนะ
คำถามสุดท้ายของเทปนี้นะฮะ โชคลาภของคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคมดรเทมเลือกไพ่อยู่นะครับ คนเกิดวันเสาร์ตั้งจิตครับณขณะนี้เลือกได้ครบแล้วนะครับ เลขที่ออกนะฮะ
อ่ะก็ไม่ได้แย่นะ ก็ไม่ได้แย่
อ่า
คือเอาอย่างนี้ ชาววันเสาร์เนี่ยอาจจะกังวลใจหนักใจเรื่องโชคลาภหรือการลงทุน โชคลาภของผมในความหมายถึงโคจรไปถึงว่าเรื่องการที่เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนไม่ว่าจะบิตคอยน์หรืออะไรก็คือผมจะ concern พวกนี้ด้วย เพราะว่า
ครับ
มันก็คือการเสี่ยงอะการเสี่ยงโชคอยู่อย่างหนึ่งหรือการลงทุนนะครับ
ครับ
เรื่องโชคโชคลาภ คุณน่ะคิดหลาย ๆ อย่างมากตอนนี้คือชาววันเสาร์ทั้งซื้อหวยหวยหุ้นหวยอะไรคุณคือทุกอย่างทั้งหมดนะครับ
ครับ
คืออยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรลงทุนหรือทำอะไรเพื่อจะได้ต่อยอดได้
ครับ
แต่คุณก็สามารถที่จะทำได้นะครับ
อืม
มันยังดีอยู่อาจารย์
ตรงนี้แหละ
ชาววันเสาร์ยังถือว่า play safe กว่าคนอื่น
play safe กว่าหลายวันเลยนะ
กว่าหลาย ๆ หลาย ๆ วันในช่วงเดือนกรกฎานะ
ครับ
คุณเป็นคนที่บริหารจัดการเก่งนะครับ
ครับ
อะไรที่โดนโกงหรือไม่ค่อยแฟร์คุณจะได้รับความยุติธรรม หุ้นคนไหนที่คุณติดดอยอาจจะดีขึ้น
อ๋อ
ใช้คำนี้เลยนะสำหรับชาววันเสาร์
ครับ
และที่สำคัญ The High Priestess คือหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง เกี่ยวกับเรื่องนี้
นี่แหละไหว้พระมากๆหน่อย
ให้ไหว้พระทำบุญบ้างนะครับเพื่อที่จะได้คุณอ้นบอกว่าวันอังคารแม่นครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากเลยคุณอ้น
ครับผม
นะครับ แล้วไพ่ The World The World ความหมายคือ ไม่ว่าเรื่องการลงทุนหรือหรือโชคหรือโชคลาภคุณอาจจะได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่ หรือทำอะไรลงทุนแล้วได้กำไร
อืม
หรืออะไรบางอย่างนะครับ เอาง่ายๆว่าโชคลาภไม่จำเป็นต้องถูกหวยถูกถูกถูกลอตเตอรี่
ครับ
อาจจะเป็นการลงทุนหรือทำอะไรแล้วได้กำไรมาอาจารย์
ครับผม
อืมนะครับ
นะฮะก็ถ้าเกิดต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับ ก็ใช้ลิปมันมาสิลิปมันเรียกทรัพย์นะครับ จะได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยค้ำชูคุณนะครับ
อืม
อ่า ครบแล้วครับอาจารย์
ครบแล้วนะครับ เนี่ยแต่ผมขอขอบคุณคอมเมนต์ต่างๆ
นะฮะ
ขอบคุณที่เอ่อที่ได้มาร่วมในการแบบว่าแชร์คำถามอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆ เพราะว่าเราได้มาร่วมมาร่วมกันในการดู
ครับ นี่เป็นเทปที่สามของเรานะ
ใช่เพิ่งเป็นเทปที่สามเองนะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับ ทีนี้เรารูปเราเรามาเซตและเรื่องเวลงเวลา เดี๋ยวเราค่อยค่อยมาแจ้ง
ก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบ
แล้วทุกท่านจะได้โอเค จะได้รีบเคลียร์เวลาเคลียร์คิว แล้วเราก็มาพบกันในวันนั้นๆเดี๋ยวทางทีมงานก็จะได้แจ้งนะครับผม
ครับ ตกลงคุณ เอ็กซ์ ทู โอ นะฮะ คุณ เอ็กซ์ ทู โอ เนี่ย ที่มีปัญหาจะรอดได้ไหม สรุปได้ไพ่ The World ครับ
อืม
ชิวๆต่อไปครับผม
นะครับ
นะฮะ
แล้วก็ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราก็ติดตามกันนะครับอาจารย์ เพราะว่า
ครับ
หนึ่งเดือนเราจะพบกันประมาณหนึ่งครั้งนะครับเป็นดวงทั้งเดือนของชาวทั้งคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะครับผมแล้วถ้ายังไงก็ฝากติดตามนะครับ
หนึ่งครั้ง ครับ ครับผม ครับผม
Facebook ไอ จี เพจ ด็อกเตอร์ Thames Tarot Card นะครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งคือดูดวงไพ่ Tarot by ด็อกเตอร์ Thames นะครับ แล้วก็มีแอดไลน์ Official ถ้าหากสนใจนะครับ จะดูดวงหรืออะไรส่วนตัว เราสามารถดูได้ไม่จำเป็นต้องเจอกันนะครับ เพราะการดูของผมใช้จิตสื่อนะครับ ถามหาใครนึกถึงหน้าคนนั้นไม่ใช่วันเดือนปีเกิดนะครับผม และที่และที่สำคัญคือเงินที่แบ่งที่ในการดูผมก็แบ่งเอาไปทำบุญด้วยเช่นกันเหมือนทุกคนก็ได้ร่วมบุญด้วยเช่นกันนะครับผม
ครับ ครับ วันนี้เวลาหมด หมดเวลาแหมอยากจะจัดนานๆนะฮะ
โอ้หมดเวลาสนุกมากเลยอาจารย์นะครับ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับพบ
ยังยังไงก็ฝากติดตามกด Subscribe นะครับทั้งสองช่องทางช่อง
ครับ
YouTube ด็อกเตอร์ Thames แล้วก็ช่องทางของช่องส่องทะลุฟ้ากันด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
ยังไงโอกาสหน้าเราก็จะได้มาพบกันใหม่นะครับอาจารย์
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ